สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราก็มีกิจกรรมให้เพื่อนๆร่วมสนุกกันนะครับก็คือการตอบคำถามนะครับเกี่ยวกับรายการใจเท่ากันนะครับวันนี้ก็
เฮ้ยมีอะไรอ่ะ
มีของรางวัลมาแจกถึงสามอันด้วยกันนั่นก็คือกระปุกออมสินนะครับลายก้นหอยบ้านเชียงอ่ามีคำถามดังนี้ครับ
คำถามมีอยู่ว่า
ว่าว่าว่า
พิธีที่เก่งกับน้องบอยรำเมื่อวานนะครับเขาเรียกว่าอะไร
ระหว่างหนึ่ง
หนึ่ง
ไทยพรวน
สอง
ไทยยวน
สาม
ไททานิก
ไททานิก สี่
ตลกมาก
ไทเทเนียม
มีทั้งหมดสามรางวัลด้วยกันนะครับสำหรับผู้ที่ตอบถูกนะครับตอบกันเข้ามาเยอะๆเลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะสุ่มแจกนะครับ
ใช่ อ่ะไม่ออก อ่ะนี่นะครับ
มีสามรางวัลเท่านั้นพร้อมลายเซ็นของเราทั้งสองคน
น้ำลาย
มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคร
เขาอยากัได้อะไรเซ็นเราเหรอ
บ ฮะไม่รู้เหมือนกันอยากแจก
เอาอยากแจกเหรอ
เออ
งั้นต้องเซ็นตัวเองแล้วส่งไปเลยดีกว่า
โลกนี้จะมีแต่คนรักกันทุกวันเพราะใจเราเท่ากัน
อืมล้อเล่น